สวัสดีครับ มาพบกับลงกล้องส่องพระแท้กันนะครับ วันนี้เราก็มากับวัตถุมงคลนะครับ นี่เป็นเหรียญเสมา ปี 2537 นะครับ รุ่นสร้างอุโบสถนะครับ นี่เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับผม เหรียญผิวเดิมๆเลยครับ สวยงามมากนะครับ เหรียญนี้เนี่ยมีจานหลวงพ่อเดิมๆเลยนะครับ จาน5ตัวของหลวงพ่อเลยนะครับ โอเคครับ เรามาลงกล้องส่องพระกันนะครับ นี่เป็นเนื้อนวะนะครับ ใบหน้าใบตาของหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูธรรมชาติของเนื้อโลหะนะครับ ผิวเดิมๆเลยเป็นแบบนี้นะครับ